ในยุคที่โลกเผชิญความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล E S G Environmental, Social and Governance นักลงทุนจำนวนมากหันมาให้ความสำคัญกับการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนทางการเงินควบคู่ไปกับการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม สิ่งแวดล้อมและธรรมาภิบาล หนังสือการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนด้วยกลยุทธ์การลงทุนแบบ E S G เล่มนี้ จะพาคุณสำรวจหลักการและกฎเกณฑ์ E S G ผลกระทบต่อการลงทุนและบทบาทสำคัญในการสร้างผลตอบแทนการลงทุนที่มั่นคงและยั่งยืน รวมถึงสร้างเศรษฐกิจโลกที่เป็นธรรมและยืดหยุ่น การลงทุนที่ยั่งยืนตามแนวทาง E S G ไม่ใช่เป็นเพียงแค่กระแสชั่วคราว แต่เป็นการพัฒนาที่สำคัญเพื่อรับมือกับความเสี่ยงและคว้าโอกาสในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หนังสือเล่มนี้จะนำเสนอแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด